ถ้าพูดถึงรถไฟความเร็วสูงในกลุ่มอาเซียนที่เสร็จ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งจริงๆเนี่ยมีเส้นเดียวที่อินโดนีเซีย
อันนั้นเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงได้
ใช่เรียกว่ารถไฟความเร็วสูงได้เลย ที่เขาวิ่งจาก จาการ์ตา
ค่ะ
ไปบันดุง ระยะทางไม่ไกลประมาณสัก140กิโล
ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณสักครึ่งชั่วโมง
อืม
นะแต่เอมของหรือว่าเป้าหมายของอินโดนีเซียเนี่ยคงไม่ใช่แค่ไปจบที่บันดุง
ค่ะ
เท่าที่ทราบเนี่ยน่าจะเชื่อมต่อไปทางชวาตะวันออกนะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยๆต้องมีจอกจาการ์ตาซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่า
สุราบายัน อืม
ไอ้ที่เป็นที่ตั้งของบรมพุทโธกับ วิหารปรามานัน
ค่ะ
ปราสาทปรามานันนะ แล้วก็ปลายทางน่าจะเป็นเมืองที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองบนเกาะชวา ก็คือเมืองสุราบายา
อืม
อันนี้ก็คือในอนาคต
ค่ะ